เอ้ย เฮ้ย บักต่วน เอ้ย ผู้สาวมาหาอีกแล้ว เอ้ย ผู้สาวหอม <laughs> ออก กูเขิน เขิน มุดลงถังขยะ <laughs> เขินหลาย โอ้ย นานๆ จะได้ผู้สาวหอมแก้มเนาะ โอ้ย ปกติมีแต่ซักว่าว โพโพ
5 4 3 2 แอนด์แอคชั่น
รู้ไหม ทำไมหน้าผมถึงดำ ผมจะบอกให้
เต็มกูหมดเลย โอ้ย สัตว์ โอ้โห ต่วนมาเฮ็ดหยังหน้าบ้าน เอ้ย อุ้ย ผู้สาวมาหาว่ะ เอ้ย ผู้สาวมาหาว่ะ เอ้ย แต่เขิน เขิน เขิน เอ้ย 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 หอมแก้มมาแล้ว ต่อย ผู้สาวหอมแก้ม ผู้สาวหอมแก้ม เยี่ยวแตก เยี่ยวแตก บักต่วนเยี่ยวแตก ไอ้ เขินผู้สาวหาความมึงเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย หลานตาสมคกโพโพด
อุ้ย เตรียมการเตรียมงานรูปประธาน บรรยากาศดีขนาดเลยนี่
ล้างตัวนี้นำเด้อ
เอาเถอะ โอ้โห เฮ็ดหยังกันเนาะครับประธาน
ล้างรถ พรุ่งนี้จะเดินทางไปที่ตลาดโฮมฮัก อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ น้องออโต้จะไปขับร้องผลงานเพลงให้ฟังนะครับ เจ้าของผลงานเพลงศรีโคตรตะบอง เป็นวาสนาให้ไผบ่ได้นะครับ เจอกันกับน้องออโต้ที่ตลาดโฮมฮัก อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นครับผม เอาล้างรถ ทีมงานนักดนตรีอย่างหลาย ไป
เจอกันครับ